He's gone for it! We'll see. Chance! Goal! Well, thinking about that, I think
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมbomzaghi4นะครับหลายคนคงจะอยากรู้ Iconic Moment ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะฮะว่ามีนักเตะคนไหนน่าสนใจหรือเปล่านะครับวันพฤหัสที่ 28 พฤษภาคมนี้นะฮะก็จะเป็นแพ็ค Iconic Moment ของอินเตอร์มิลานนะฮะแน่นอนครับผมทางโคนามิเขาประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะมีใครมาบ้างนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวไม่ใช่รีวิวครับเป็นการ preview นะฮะนักเตะที่กำลังจะมาให้เราได้เล่นกันในอนาคตเร็วๆนี้นะครับในคลิปนี้ผมขอรีวิวไม่ใช่รีวิวสิ preview นะครับผมอาเดรียโนกองหน้าเท้าหนักนะครับตำนานของอินเตอร์มิลานแล้วก็ทีมชาติบราซิลครับไปดูกันครับผมว่าอาเดรียโนจะเก่งสักแค่ไหนครับ ถึงแม้ว่านี่คือการ preview นะครับผมแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือค่าพลังที่แท้จริงถูกต้องตรงๆ 100% นะครับสำหรับ Adriano เวอร์ชัน Iconic Moment เมื่อเราทำเลเวลตันแล้วใส่ชุดโมเดลของอินเตอร์มิลานนะครับเขาจะมีค่าพลังอยู่ที่ CF ตัน 100 ครับท่านผู้ชมโอ้โหน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่สุดโกงน่าดูนะฮะในเกมนี้อีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับตัน 100 นะเมื่อใส่โมเดลของอินเตอร์มิลานนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่โมเดลของอินเตอร์เนี่ยจะมี CF ตันอยู่ที่ 98 นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนิดนึงนะครับผมความสามารถในการเล่นเกมรุกของเขานะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ 91 นะครับ ball control 98 ครับการควบคุมบอล 98 เลี้ยงบอล 96 ครับเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ 94 ส่งสั้นส่งยาวก็น้อยเหมือนเดิมนะฮะ finishing 97 สูงกว่าเดิมเยอะเลยครับผม finishing 97 นะฮะของเดิมที่เป็นเวอร์ชัน Legend Players เนี่ยอาจจะยิงนกตกปลาไปพอสมควรนะครับผมแต่เวอร์ชันนี้สุดยอดครับ Heading ก็ดีขึ้นครับผม set piece ดีขึ้นนะฮะ speed ไวขึ้นนะครับ 93 speed ต้น 96 นะฮะแต่ว่า Kicking Power เขาตัน 99 อยู่แล้วนะในเวอร์ชัน Legend Player ก็ 99 อยู่แล้วนะเป็นจอมเท้าหนักอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมพลังกระโดดสูงขึ้นเป็น 96 นะฮะความแข็งแกร่ง 99 ครับผม balance ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะฮะส่วนความอึดซึ่งเป็นจุดอ่อนของ Adriano ในเวอร์ชัน Legend Player นะฮะก็ยังเป็นจุดอ่อนเช่นเคยแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมมาพอสมควรเลยนะครับ ส่วน skill นะครับ Adriano เวอร์ชัน Iconic Moment ก็เหมือนกับเวอร์ชันที่เป็น Legend Player การ์ดสีเหลือง 100% เป๊ะๆนะฮะท่านผู้ชมมี 10 skill เท่ากันทุก skill เหมือนกันหมดเลยนะครับผมมี 2 skill ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ Marseille Turn Marseille Turn หรือ Zidane Turn นะครับ Sombrero Heading นะครับผม chip shot control ยิง chip long range shooting ยิงไกลนะครับแล้วก็ช็อตยิงสาย rising shot ยิงเหิน acrobatic finishing จบสกอร์ท่ายาก first time shot ยิงจังหวะเดียว outside curler การใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับสำหรับ Adriano เป็นนักเตะที่ไม่มีสไตล์การเล่นนะฮะ Playing Style None ครับ
Be brave and just Head for goal.
มาถึงตรงนี้บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ
That's what makes him
ผมเอาข้อมูลมาจากไหนแล้ว
quite lethal.
ก็ภาพที่
I think the opposition defence agree too.
เห็นนี้คือ Adriano เวอร์ชัน Iconic จริงหรือ
Will be the source of so many of their headaches.
เปล่านะฮะท่านผู้ชม กราฟิกหรือว่าการเล่นในคลิปนี้นะฮะผมเล่นใน eFootball PES 2020 PC นะฮะ
Didn't just miss it.
ซึ่ง ใน PC เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน
Brushed off the ball there.
Create
Of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
นักเตะ นะฮะหรือว่าการสร้าง นักเตะนั่นเองนะ ครับผม Adriano ในเวอร์ชัน PC นะฮะก็มีเวอร์ชันที่เป็น Legend Player ถ้าเทียบกับ
The keeper really dug out his defence there.
ใน PES Mobile ก็ เป็นการ์ดสีเหลืองอยู่แล้ว นะฮะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะไปอัพพลังให้
Magnificent effort.
Adriano เก่งขึ้น เท่ากับ Iconic Moment ที่เป็นเวอร์ชัน
Helped available out wide.
การ์ดสีชมพู
Striding forward, facing goal.
เมื่อทำเลเวลตันนะฮะแล้วก็ใส่ชุดโมเดลของอินเตอร์มิลานนะครับโดยผมอ้างอิงนะครับผมค่าพลังจากเว็บ Database ของ PES โดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นค่าพลังแล้วก็ความสามารถของ Adriano ในคลิปนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็น PES PC นะครับผมแต่ก็คือค่าพลังที่จะออกมาแน่ๆใน PES Mobile นะฮะท่านผู้ชม PES Mobile ก็เป็นลูกเมียน้อยของ PES PC อยู่แล้วนะยังไงก็เหมือนกันแน่นอน 100% นะครับแต่ว่าการเล่นนะครับผมอาจจะสมจริงอาจจะสวยงามกว่า PES Mobile ครับก็ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นการพรีวิวนักเตะคลิปแรกนะครับผมจึงขออธิบายความแตกต่างระหว่างการรีวิวกับการพรีวิวเล็กน้อยนะฮะท่านผู้ชมเพราะบางท่านอาจจะยังไม่มีความรู้มาก่อนนะครับการรีวิวคือการทบทวนเรื่องที่เราสนใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมาวิเคราะห์กันนะฮะว่ามีจุดเด่นอย่างไรมีจุดด้อยอย่างไรนะครับเหมือนกับที่ผมรีวิวนักเตะที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมเมื่อนักเตะออกมาแล้วเราก็เอามาลองเล่นนะฮะแล้วมาดูกันว่าคนนี้เก่งยังไงไม่เก่งยังไงนะครับนั่นคือการรีวิวสิ่งที่ออกมาแล้วนะฮะแต่ว่าการพรีวิวนะครับผมคือการดูตัวอย่างประเมินตัวอย่างนะครับคาดการตัวอย่างล่วงหน้าเพราะว่านักเตะคนนั้นยังไม่ออกมานะครับ Adriano Iconic Moment ยังไม่ออกมานะครับเราเอาข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือได้นะครับมาประกอบกันนะฮะโดยผมใช้ข้อมูลจากเว็บ Database นะครับผมที่แม่นยำ 100% นะฮะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันมีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าโคนามิยังไม่ได้ปลดล็อกเอาออกมาให้เราได้เล่นนะฮะมีในฐานข้อมูลเกมอยู่แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกออกมานั่นเองนะครับเหมือนกับตอเลสเนี่ยที่เข้ามานานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะปลดล็อกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะท่านผู้ชมเหมือนกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาข้อมูล Database ตรงนั้นนะฮะที่เป็นข้อมูลจริงในเกมอยู่ตรงนี้อยู่ปัจจุบันตอนเนี้ยเอามาใส่ใน Adriano เวอร์ชัน PC ครับแล้วมาลองเล่นดูว่าจะเก่งสักแค่ไหนครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว Adriano มาจริงๆในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับเราค่อยมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมหลายคนคงจะวางแผนเก็บทองนะฮะจะเปิด Adriano หรือเปล่านะครับมาดูกันจากที่เห็นค่าพลังไปเมื่อสักครู่แล้วครับท่านผู้ชมคือแน่นอนว่ายืน CF ตัน 100 ก็คงต้องโหดแน่นอนท่านผู้ชมแล้ว Adriano เนี่ยจริงๆก็เป็นนักเตะที่นิยมเหมือนกันนะฮะใน PES 2019 นะครับท่านผู้ชมใน 2019 เนี่ยยังไม่มี Iconic Moment ออกมานะครับตัวโหดของ Iconic ยังไม่มีออกมานะนักเตะตำนานที่เป็นการ์ดสีเหลืองก็โหดหลายคนนะครับผมแต่พอ Iconic มา Adriano ก็ได้รับความนิยมน้อยลงไปรวมถึง Featured Players ด้วยนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องของ ความอึดนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งในการเล่นกองหน้านะครับผมอาเดโนเป็น CF ที่มีค่าพลังในการเล่นกองหน้าหรือOffensive Awareness เนี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะในเวอร์ชัน Legend Player นะครับแต่สำหรับ Iconic Moment การ์ดสีชมพูที่กำลังจะออกมานี้เนี่ยโอ้โหอัพค่าพลังเกือบทุกอย่างทุกอย่างนะแต่ไม่เกือบทุกอย่างนะครับผมอะไรที่เก่งอยู่แล้วนะครับก็เก่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะฮะอะไรที่เป็นจุดด้อยของเขานะครับก็ลดจุดด้อยลงไปนะครับผมแต่ว่าสำหรับการยืนตำแหน่งนะฮะดีขึ้นนะฮะไม่ได้เป็นจุดด้อยแล้วนะครับผมค่าพลัง 90 บวกสำหรับ CF ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าความอึดนะฮะในช่วงท้ายเกมยังมีอยู่นะครับผมประมาณนาที 80 เนี่ยก็ยังมีวิ่งหัวตกให้เห็นอยู่นะฮะท่านผู้ชม แต่ว่านั่นคือจุดอ่อนของเขาที่ยังน่าจะรับได้นะครับในเวอร์ชัน Iconic Moment ที่กำลังจะมานี้นะฮะแต่จุดเด่นของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะ น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอแน่นอนท่านผู้ชม Kicking Power จากเดิมที่เขามี 99 อยู่แล้วเนี่ยมันไม่มากกว่า 99 อยู่แล้วล่ะมันก็ตัน max 99 แหละ แต่ว่าไอ้ที่มันเสริมขึ้นมาก็คือ Finishing ครับผม โอ้โห Finishing 97 Kicking Power 99 โอ้โหนี่มันสุดโกงครับท่านผู้ชม นักเตะกองหน้าที่มีค่าพลังการยิงแบบนี้เนี่ยสุดโกงแล้วมี skill ยิงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น long range shooting นะครับ knuckle shot rising shot ครบครันครับ การยิงไกลครบครันครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งของอาร์ดิโนที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือความแข็งแกร่งครับท่านผู้ชมเวอร์ชันนี้เต็ม max 99 ครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะฮะฟานไดเอาไม่อยู่ ดูครับ แล้วความเร็วมีมากขึ้นนะฮะมากขึ้นกว่าการ์ดสีเหลืองนะฮะท่านผู้ชม ดูครับพลิกครับพลิกครับแล้วมีความคล่องตัวมากขึ้น คือทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยดูฮะฟานไดเอาไม่ลง เอาไม่ลงใช่ไหมนี่ยังไม่คว่ำยังไม่เสียหลักด้วยขอซัดด้วยซ้าย ซ้ายมหากาฬครับท่านผู้ชม สุดยอด โหดสุดๆ ขอบอกเลยนะฮะติดใจนะครับ ถึงแม้ว่านี่คือการเล่นใน PES PC นะฮะซึ่งอาจจะเล่นง่ายกว่าใน PES mobile ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าเราใช้จอยเล่นนะ แต่ว่าเล่นง่ายขนาดนี้แล้วนักเตะโหดขนาดนี้สะใจทีเดียวครับท่านผู้ชม เท้าซ้ายแต่คำเตือนนะฮะการยิงของอาร์ดิโนเนี่ยควรจะต้องเข้าเท้าซ้ายเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการเล่นเท้าข้างที่ไม่ถนัดก็คือเท้าขวาของเขาเนี่ยมีค่าพลังเพียงแค่1เท่านั้นนะจังหวะไหนที่ไปยิงด้วยเท้าขวาบางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นยิงแรงเลยไม่เห็นยิงดีเลย เพราะว่าเขาไม่ค่อยถนัดเท้าขวาครับต้องล็อกให้เข้าเท้าซ้ายนะฮะเท้าซ้ายแบบนี้นี่ติด rising shot ด้วยนะครับแต่ว่าเหินไม่สูงนะฮะเหินนิดๆนะฮะแต่มันก็คือ rising shot ครับสุดยอดแล้วคลิปนี้ผมจับไปยืนเล่นกับลูกากูดู2พี่น้องครับหุ่นนี่เหมือนกันเลย ดู rising shot ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่มันคือวิถีของ rising shot นะ สุดยอดครับท่านผู้ชม เล่นแล้วติดใจเล่นแล้วถูกใจครับสำหรับ Ardriano ตัน100ตัวนี้ครับ เดี๋ยว PES Mobile ออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะฮะนี่เรียกน้ำย่อยครับท่านผู้ชม แต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย
Moses goes looking.
PC ภาพสวยอ่ะ อยากเล่นบ้างอ่ะก็ลองเล่นดูครับท่านผู้ชม แต่ว่า
Moses.
อาจจะต้องผมแนะนำว่าให้อุดหนุนนะฮะซื้อเป็น
Brozovic
ของซื้อลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับผม
making use of the space out wide.
อันนี้คือแนะนำส่วนตัวนะผมก็เพราะผมก็ซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ
There are a few waiting for him.
แต่ไม่ค่อยได้ เล่นเหมือนกันนะไหนๆก็ซื้อมาแล้วจะลองเล่น preview แบบนี้ดีนะฮะจะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วย
His reputation is clear. Liverpool. You can see this has been
นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะ
obviously built on.
มา preview นักเตะที่ยังไม่เคยมีมาในเกมPES 2020 มาก่อนนะครับ อย่างไมเคิลโอเว่น ชาบิอลองโซนะฮะ แฟนหงติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะ preview 2 นักเตะนี้ให้ดูนะฮะ
Delicate close control
เพราะว่า
and wonderful balance.
แพ็ค
He can finish with the best of them too, so
Iconic Moment ของลิเวอร์พูลเนี่ย ยังไม่มีกำหนดออกมานะ
I wouldn't be surprised to see him score.
สัปดาห์หน้าที่เป็นวันพฤหัสที่ 28 นี้ก็เป็น Iconic Moment ของอินเตอร์มิลานแล้วก็ พฤหัสต่อไป
Well, you can't ask for much more than that.
ก็จะเป็นอาร์เซนอลนะครับ
A difficult moment he simply had to deal with.
ที่ผมวางแผน ไว้ก็จะรีวิวเดนิสเบิร์กแคมป์ให้ดูกันด้วยนะครับ เพราะว่าเบิร์กแคมป์ก็ยังไม่เคยมีมาใน PES มาก่อนเลยนะครับ จะได้รีวิวให้ดูกันชัดๆสำหรับเด็กปืนนะครับ
Either side yet
บอกได้เลยว่าคลิปนี้นะฮะอาร์เดโนเป็นอะไรที่สุดโหดจริงๆ
finds himself eased off the
ครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอแน่นอนครับ สำหรับ
Too strong for his opponent.
สายเปย์นะอาจจะต้องลุ้นเปิดกันหน่อยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เรามี กิจกรรมทุกคนสามารถเปิดฟรีได้
To the left it goes.
3 ครั้งนะครับ ใครโชคดีก็เปิดได้อาร์เดโนไปนะครับ ย้ำกันอีกทีนึงนะฮะสำหรับแพ็ค Iconic Moment ของอินเตอร์มิลานในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ก็ แตกต่างนิดนึงนะครับผมตามหน้าเว็บไซต์ของโคนามิของ Pro Evolution Soccer นะฮะเขาขึ้นรูปโปรไฟล์ของอินเตอร์มิลานเป็น 4 ตำนานนักเตะของอินเตอร์มิลานนะครับ ก็มีเอสติบันคัมบิอาโซนะครับอาเดรียโนนะฮะฮาเวียเซเนตินะครับผมรวมถึงคริสเตียนชีวิวด้วยนะครับ นั่นหมายความว่า Iconic Moment ของอินเตอร์มิลานก็จะมี 4 นักเตะคนนี้แน่นอนนะครับในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ
Win it back.
มาเรียกน้ำย่อยกันก่อนครับท่านผู้ชมนี่คือความสามารถที่แท้จริงที่แท้ true ของ Ardriano ในเวอร์ชัน Iconic ตัน100นะฮะท่านผู้ชมไม่ได้มีการ fake แต่อย่างใดนะครับ ค่าพลังนี้ตรงๆ 100% นะฮะท่านผู้ชมผมไม่ได้สร้างนักเตะตามอำเภอใจนะฮะผมไม่ได้ใส่ค่าพลังให้เวอร์วังอลังการนะครับ นี่คือค่าพลังจริงๆ ในฐานข้อมูล database โอ้โห ลูกนี้ยิงแสกหน้า เป็นอะไรที่สุดยอดสะใจจริงๆครับ โอ้โห นี่คือของจริงแน่นอน 100% ครับท่านผู้ชมไม่ต้อง
It's always great to see a solo effort with a goal.
สืบครับ นี่
It's the ideal combination of pace and control.
ดูครับ ซัดเข้าไปเท้าซ้ายเสาแรกนี่แหละ แสกหน้าไปเลย เป็นอะไรที่สะใจมากลูกนี้ หลายคนคงคิดหนักแล้วนะครับ ว่าทองจะเก็บไว้เปิดแพ็คไหนดีนะฮะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับผมสำหรับMy Club Coin Sale นะฮะ ก็จะมีแพ็คที่ได้โบนัสในการเติมด้วยนะ เล่นมานานแล้วก็อุดหนุนเกมเขาหน่อยครับท่านผู้ชม
And here's Lukaku.
นะฮะไม่ต้องงกครับเล่นเอาความสุขครับเล่นเกมเพื่อความสุขครับอย่าไปซีเรียสโอ้โหจังหวะนี้เสียดายมากอ่ะยิงไม่เข้า
Too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
โอ้โหเข้าซ้าย คือ kicking power เตะแรง 99 อ่ะ แล้ว finishing ตรงกรอบ 97 อ่ะ จะเอาอะไรอ่ะ นี่คือแบบยิงทิ้งแบบยิงไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ยังยิงดีขนาดนี้นะ จังหวะนี้ผมจำได้ว่าผมยิงแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก แต่ก็ยิงได้ดี ดูหลุดเดียวครับ อาเดโนหลุดไปแต่ว่า โอ้โห กดแรงไปหน่อย อันนี้ไม่ได้โทษนักเตะไม่ดีนะ ผมกดแรงไปหน่อยเท่านั้นเองนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำจิ้มของท่านผู้ชมหลายคนได้ดีทีเดียวนะครับผมสำหรับอาเดโนที่กำลังจะมานี้เร็วๆนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Being found out and stopped. There's no arguing that. That has been clubbed away. It's got through to him. He's gone for it! Goal! Inter! And the comeback is complete.